บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ก็วันนี้ที่มามอบนโยบายกรมการข้าวนะครับ ก็คือหนึ่งก็ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีธรรมนัสนะที่เราจะต้องขับเคลื่อนต่อเนื่องนะครับ ก็คือการลดต้นทุนการผลิตให้พี่น้องชาวนา
ของขวัญส่งท้ายปีโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะคุณผู้ชมจะมอบให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
นี่เราทำไว้ว่าราคาข้าวหอมมะลิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ใช่ไหมใครดูแลกรมการข้าว ใช่ไหมครับ ครับแล้วก็ข้าว ข้าวทั่วไปอยู่ที่ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับประมาณ เจ็ดพัน กว่านะครับกำลังจะขึ้น แปดพัน เก้าพัน อันนี้ก็ถือว่าเราเป็นเป็นการมอบของขวัญพี่น้องชาวนา
ก็เป็นการยืนยันจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในการเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวนี้นะคะ ล่าสุดค่ะในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ออกมายืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้ประเด็นนี้ในเรื่องของราคาข้าวช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยเช่นกันค่ะ ล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ได้มีการสั่งการให้คุณนเรศนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ลุยแก้ปัญหาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาดันสองโครงการหลักนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ ซึ่งในส่วนของคุณนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการในการรองรับผลผลิตข้าวฤดูกาลใหม่ โดยขานรับนโยบายจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณผู้ชมในการใช้กลไกส่งเสริมการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผ่านสองมาตรการ ก็คือโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว แล้วก็โครงการรวบรวมข้าวเพื่อจำหน่ายโดยสถาบันเกษตรกรนั่นเองค่ะ ซึ่งสองโครงการนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เข้าร่วมโครงการก็จะได้รับสิทธิ์นะคะ หากเป็นโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว ก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ส่วนกรณีไม่มียุ้งฉางนะคะ สามารถนำข้าวไปฝากเก็บกับสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ โดยเกษตรกรจะได้รับอยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อตัน และสหกรณ์จะได้รับค่าบริหารจัดการอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อตัน วันนี้มีคลิปเสียงด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
มอบนโยบายอะไรเป็นพิเศษให้กับทางกรมการข้าวครับ
ก็วันนี้ที่มามอบนโยบายกรมการข้าวนะครับ ก็คือหนึ่งก็ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีธรรมนัสนะที่เราจะต้องขับเคลื่อนต่อเนื่องนะครับ ก็คือการลดต้นทุนการผลิตให้พี่น้องชาวนานะครับ แล้วก็เพิ่มผลผลิต ต่อไร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้หลักเลยก็คือได้มอบให้ท่านอธิบดีก็คือในเรื่องของการทำข้าวคุณภาพนะครับ ในการแปรรูป ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่จะต่อยอดให้กับ พี่น้องชาวนาหรือศูนย์ข้าวต่างๆที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่า ต่อยอดเป็นรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ เครื่องสำอาง แล้วก็ สุราอะไรต่างๆเนี่ยนะที่ที่เราจะต้อง เพิ่มมูลค่า ผลผลผลิตข้าวให้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็จะต้องทำข้าวคุณภาพเนี่ยส่งเสริมการทำคุณข้าวคุณภาพเนี่ยให้ให้เพิ่มขึ้นไม่ว่าข้าว จี เอ พี ข้าวอินทรีย์ข้าวคาร์บอนต่ำอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับเอ่อข้าวคาร์บอนต่ำซึ่งเป็นน่าจะเป็นตัวใหม่ที่กรมการข้าวกำลังดำเนินการเนี่ยเรามีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ครับ คือคือคือตอนนี้ผมได้มอบให้ท่านอธิบดีเนี่ยได้ไป หารือเดี๋ยวเราจะทำ เอ็ม โอ ยู กับองค์การก๊าซเรือนกระจกอบกนะครับเพื่อที่จะเข้ามาร่วมการทำงานตรงนี้และซึ่งท่านอธิบดีเดี๋ยวคงท่านท่านหลังจากที่ผมมอบไปแล้วเนี่ยท่านได้ทำงานไปเยอะแล้วนะครับจะให้ท่านอธิบดีเสริมหน่อยว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยในเรื่องของการทำข้าวคาร์บอนต่ำเนี่ยข้าวคุณภาพเนี่ยมันมีแนวทางที่จะเพิ่มยังไงแล้วเดี๋ยวลองลองให้ท่านอธิบดีเพิ่มเติมให้หน่อยก็แล้วกัน
ครับ
ที่ท่านทำงานไป
ครับตอนนี้ตามดำริของท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านนเรศเนี่ยได้สั่งการให้ทางกรมการข้าวเนี่ยไปจับมือกับทางอบก.ไปหารือนะครับรวมทั้งกรมโลกร้อนเป็นสามขาแล้วก็จะลงนาม เอ็ม โอ ยู กันในเร็ววันนี้เพื่อขับเคลื่อนงานโครงการข้าวคาร์บอนต่ำหนึ่งล้านไร่นะครับจะขับเคลื่อนไปในปีนี้เลยเริ่มต้นในปีนี้เลยเป็นเฟสเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามครับก็จะเริ่มต้นในเดือนหน้านี้เลยครับ
อืม เริ่มต้นในเดือนหน้าแล้วแล้วหนึ่งล้านไร่นี่จะปูทีเดียวหรือว่าเป็นวางเป็น
ครับ
step ไป
ตามโครงการเนี่ยเราจริงๆเราจับมือกับศูนย์ข้าวชุมชนไว้แล้วหนึ่งล้านไร่เนี่ยเรามีพื้นที่อยู่แล้วนะครับจับมือกับศูนย์ข้าวชุมชนที่
ครับ
หลักๆอยู่ในพื้นที่ภาคกลางเป็นนาชลประทานที่จะมาเดินในเรื่องการปลูกแบบเปียกสลับแห้งลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับแล้วก็มีการใส่สารชีวพันธุ์ต่างๆเนี่ยที่เข้าข่ายเป็นเรื่องในลักษณะของข้าวคาร์บอนต่ำหนึ่งล้านไร่เราเตรียมพื้นที่ไว้แล้วครับ ครับ
จะช่วยพี่น้องชาวนาได้อย่างไรครับ
ขั้นต้นเนี่ยในเรื่องของข้าวคาร์บอนต่ำเนี่ยครับหลักๆเลยคือการลดต้นทุนนะพอเราลดการใช้ปุ๋ยเคมีหรือเรื่องต่างๆเนี่ยเราลดต้นทุนไปอย่างน้อยอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเรื่องต้นทุนทั้งลดการใช้น้ำใช้ปุ๋ยต่างๆและยิวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการทำอย่างนี้อันนี้ในเรื่องต้นทุนการผลิตหลังจากนั้นเมื่อได้ข้าวคาร์บอนต่ำแล้วเนี่ยมันจะทำให้ราคาข้าวเนี่ยเป็นข้าวพรีเมียมอย่างที่ท่านนเรศนำเรียนแล้วว่าข้าวพรีเมียมเนี่ยมันจะราคาสูงกว่าข้าวที่เป็นข้าวปกติข้าวขาวปกติครับราคาจะสูงขึ้นไม่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราคุยกับทางภาคตลาดไว้
รัฐบาลมีแนวทางการแก้ไขปัญหา ในช่วงนี้นะครับก็คือเห็นชอบในหลักการมาตรการรักษาเสถียรภาพข้าวเปลือกนะครับปี หกแปดทับหกเก้า จำนวนสามโครงการนะครับก็คือโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีและสองโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันการเกษตรนะครับแล้วก็สามโครงการชดเชยดอกเบี้ยผู้ประกอบการข้าวเปลือกเก็บสต็อกนะครับวงเงินทั้งสิ้น หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าแปด ล้านบาทแยกเป็นวงเงินสินเชื่อห้าสิบเอ็ด ล้าน สองร้อยสามสิบสองจุดห้าศูนย์ ล้านบาทวงเงินจ่ายขาด หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบสองจุดสี่แปด ล้านบาทและเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการในการเก็บสต็อกโดยเป้าหมายรวม แปดจุดห้าศูนย์ ล้านตันข้าวเปลือกนะครับ โดยขอแจ้ง ผ่านท่านประธานไปนะครับในคำตอบนะครับก็คือโครงการที่หนึ่งนะครับโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า นะครับวงเงิน สี่หมื่นห้าพันสามร้อย เก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม ล้านบาทจำแนกเป็นวงเงินสินเชื่อ สามหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบสองจุดห้าศูนย์ ล้านบาทวงเงินจ่ายขาด เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสองสาม ล้านบาทโดยธกสจะให้สินเชื่อกับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่ทั่วประเทศเพื่อรอการขายผลผลิตในยุ้งฉางเป้าหมายสามล้านตันนะครับทั้งนี้กำหนดให้ผู้เข้าร่วมการได้รับค่าฝากเก็บรักษาคุณภาพข้าวในอัตรา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันโดยเกษตรกรที่เก็บข้าวเปลือกในยุ้งฉางของตนเองได้รับจำนวนเต็ม แต่สำหรับ สถาบันเกษตรที่รับซื้อข้าวเปลือกนะครับในโครงการได้รับในอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อตันและเกษตรกรผู้ขายข้าวได้รับห้าร้อยบาทนะครับโดยจะเริ่มรับซื้อตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ้นสุดโครงการเมื่อ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับถามจะตอบว่า มาตรการนี้กับ มาตรการเดิมนะครับปีนี้จะแตกต่างยังไงนะครับก็ผมขออนุญาตนำเรียนนะครับโดยโดยอย่างยิ่งนะครับในการมาตรการรักษาเสถียรภาพข้าวเปลือกนะครับโดยที่ดำเนินการโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านรองนายกนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็ได้สั่งการให้ผมนะครับเข้าไปดูแลในส่วนปัญหาข้าวนะครับเรามีการประชุมกันติดตามสถานการณ์ทุกวันพุธของอาทิตย์นะครับในช่วงนี้นะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ หลายคนก็ยังคงรอของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาล ซึ่งตอนนี้นะคะ ในส่วนของการเปิดจุดรวบรวมข้าวทั่วประเทศ ห้าสิบเจ็ด จังหวัด พี่น้องเกษตรกรชาวนาในแต่ละพื้นที่ราคาข้าวเป็นอย่างไรบ้างคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ